สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสาธิตเครื่องนวัตกรรมจากเยอรมันนะฮะเวกตอนเครื่องพ่นหมอกควันกำจัดยุงและแมลงนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับว่าใช้งานยังไงได้บ้าง
วิธีแรกนะครับ ขั้นตอนแรกครับหนึ่งเติมน้ำมันนะครับ น้ำมันอันนี้เป็นน้ำมันเบนซิน เติมในถังเล็กนี้นะครับ
น้ำมันเบนซินตัวนี้ใช่ไหมฮะ ไม่ทราบว่าเติมจำนวนเท่าไหร่ครับ
เติม เติมประมาณหนึ่งลิตรนะครับ
เติมประมาณหนึ่งลิตรใช่ไหมฮะ
ได้
โอเค
เติมประมาณหนึ่งลิตรนะครับอันนี้เราเติมไปบ้างแล้ว
ไม่ควรเติมเต็มใช่ไหมครับตรงนี้
ถ้าเติมเต็มไปมันจะกระชอกครับผมเติมให้อยู่ระดับประมาณนี้พอครับ
โอเค
ถ้าเต็มตรงนี้เวลาถือเอียงมันจะกระชอกแล้วหยดแล้วหกครับ
โอเคครับ
ครับ ประมาณสักหนึ่งลิตรกว่าๆประมาณนี้
โอเค
สองครับเติมดีเซลครับผม
เติมดีเซลใช่ไหมครับ
ในถังใหญ่
ดีเซลควรจะเติมประมาณเท่าไหร่ครับ
ดีเซลนี่น่าจะหกลิตร หกลิตรฮะ
ไม่เกิน
ไม่เกินครับ
นิ้วชี้ใช่ไหมฮะ
ประมาณนี้พอครับเพราะว่าถ้าถือเอียงหรือว่าสายไปสายมาเนี่ยมันจะหยด มันจะหกครับ นี่เราเติมไปบ้างแล้ว
โอเคได้เลยครับ
จากนั้นเริ่มเรามาเริ่มใช้งานกันเลย เริ่มใช้งานนะครับ หนึ่งครับผม เปิดสวิตช์นะครับ สองครับกดสวิตช์แดงครับสามครับปั๊ม หกครับ
เปิดฝาเพื่ออะไรครับ
เพื่อระบายลมครับมันจะมีลมอยู่ในถังครับเราเปิดเพื่อจะระบายลมออกมา เมื่อไม่มีลมเนี่ยน้ำยาก็จะไม่หยดตรงท่อปลายท่อนี้ เปิดไว้สักประมาณห้านาที ให้ระบายลมออกมาหมดแล้วก็ค่อยปิดนะครับ เรียบร้อยครับ
โอเคเรามาดูกันนะครับ ถ้าสมมติว่าน้ำมันท่วมเนี่ย เราควรจะดูแลแก้ไขปัญหาได้ยังไงบ้าง
เบื้องต้นนะครับ
โอเคอาจารย์เป้เริ่มเลยครับ
น้ำมันท่วมนะครับสมมุติ สตาร์ทไปแล้ว อ่าสตาร์ทแล้วไม่ติด ก็วิธีก็คือปิดครับปิด off เลยครับแล้วก็ สูบลมเบาๆ สี่ห้าครั้งนะครับผมเพื่อจะเอาลมครับ ไปเป่าน้ำมันที่ค้างอยู่ในคาบูครับ ที่มันเกาะหัวเทียนอยู่ครับเป่าให้มันแห้งพอสักสี่ห้าครั้งเสร็จ สตาร์ทปกตินะครับผม ดึง on ขึ้นมาครับผมกดแดงครับ สตาร์ทปกติเลยครับ โอเคครับ